มื้อนี้ฝนบ่ตกพี่น้อง อากาศเอาๆจักหน้อยนะครับ ในอำนาจเจริญบ่มีฝนตก บ้านพี่น้องเป็นจังไดแน่นอครับฝนตกดีบ่ เอ่ออยู่ทางไหนกันแน่ครับมาทักทายกันเด้อพี่น้อง เออเอาข่าวข่าวเกี่ยวกับหมอลองหมอลำมาฝากกันคือเก่า ไปเบิ่งข่าวเบิ่งข่าวครับไปเบิ่งไลฟ์สดของแอนบอยนะครับ ในเพจของข่าวลูกทุ่งบ่อืมไปจอบเบิ่งเพิ่น เออก็ได้ อีหยังมาหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ได้เห็นหยังมาหลายอย่างได้เห็นอัน เอ่อความเคลื่อนไหวเพิ่นหลายอย่างของแอนบอย เออก็เป็น แห่ง แห่งได้ติดตามแห่งแห่งฮักมั้งครับ แห่งได้เบิ่งแห่งได้ติดตามแห่งฮักศิลปินคู่นี้อีหลีเด้ เออเป็นศิลปินที่น่าฮักอีหลีเพิ่นไปสัมภาษณ์หยังแน่นะครับ เออข่าวลูกทุ่งเออเพิ่นไปสัมภาษณ์มื้อนี้ในแฟนเพจของข่าวลูกทุ่ง แอนบอยเพิ่นไปสัมภาษณ์เนาะ แอนบอยเป็นตะเบิงน่ารัก เอ่อไปไปจับประเด็นจับข้อความที่เพิ่นไปไลฟ์สดมื้อนี้นะครับอ่าอยู่ในเพจของ เอ่อข่าวลูกทุ่งนะครับอืมไปเป็น มันเป็นเพจใหญ่เพจหนึ่งนะครับข่าวลูกทุ่งเป็นเพจใหญ่เพจหนึ่ง แล้วก็มี YouTube ของเพิ่นนำนะครับ เพิ่นเฮ็ดข่าวเกี่ยวเกี่ยวกับแอนบอยคนเข้าไปเบิ่งก็ประมาณ สี่ห้าพัน คนนะครับ เอ่อก็ใช้เวลาไลฟ์สดอยู่ประมาณสี่สิบนาทีนะครับเอาจับประเด็นจับเรื่องราวมาบอกให้พี่น้องที่เป็น เอฟ ซี ของแอนบอยให้ใน มาฟังครับอืมตั้งแต่เริ่มต้น ที่มาที่ไปของแอนบอยเป็นอย่างไรนะครับสุดท้ายการแต่งงานฤดูกาลถัดไป สิเป็นอย่างไรนะครับสำหรับแอนบอย เออเพิ่นว่างหมากว่างอันเอียงไว้จังไดนะครับ เดี๋ยวจะมาคุยกันนะครับเออลางเทื่อ เฮาเฮ็ดข่าวเฮ็ดข่าวเนาะบ่ฮู้ว่าถูกใจ เอฟ ซี หรือบ่ถูกใจ ก็มีดราบงดราม่ามีอัน กระแส feedback กลับมาอยู่ว่าเออต้องไปยังต้องไปเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้จังซี่เนาะครับ อันนี้การเป็นสื่อการเป็นอัน ช่องเพจเป็น YouTube จังซี่พี่น้องมันก็ต้องไป ถ้าเว้าเรื่องหยังมันต้องขุดคุยมันต้องเว้าให้ละเอียดให้พี่น้องได้เข้าใจเนาะพี่น้อง ถ้าที่มาที่ไปไม้ เอ่อถ้าเว้าเรื่องบอยศิริชัยเว้าเรื่องหมอลำใจเกินร้อยก็เว้าถึงที่มาที่ไปเออตั้งแต่อีหยังล่ะครับ ตั้งแต่อยู่กับระเบียบวาทศิลป์อยู่กับพ่อเอกนะครับจนที่จนมาตั้งวงจังซี่เนาะ เขาก็ต้องไปหาข้อมูลหารายละเอียดเนาะครับ เออแต่ว่า ถ้าพี่น้องอยากเบิ่งชีวิตของเพิ่นการเป็นศิลปินของเพิ่นนะครับก็สามารถไปในเพจของ บอยศิริชัยของแอนอรดีได้นะครับแต่ว่าถ้าอยากฟังเรื่อง เอฟ ซี มองแอนบอยเป็นอย่างไรนะครับอันนี้มักโซกันมาคุยกันเออหรือมีกระแส เอ่อ feedback อิหยังกลับมาเป็นส่งผลกระทบต่อศิลปิน อีหยังเฮามาคุยกันนะครับที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรรายละเอียดจังซี่นะครับ เป็นการเป็นสื่อกลางให้ แฟนๆ เอฟ ซี ได้อีกช่องทางนึงนะครับในการสื่อถึงศิลปิน คือ เอฟ ซี ต้องการแบบใดให้ศิลปินเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าก็บ่ได้ป้า สิเขาไปชี้นำเพิ่นได้พี่น้องเออ เออบนว่าเฮาสิไปอั่นการวิพากษ์วิจารณ์การเว้าถึงศิลปินบ่แม่นเฮาสิไปชี้นำเพิ่น ให้เพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อย่างที่เป็นข่าวมานะครับ คู่นี้ยิ่งติดตามยิ่งเป็นตาฮักพี่น้องอืมยิ่งติดตามยิ่งเป็นตาฮักยิ่งเป็นตาแพง เอ่อทางการแง่คิดทัศนคติ การเป็นศิลปินนะครับการคล่องตนคล่องโตการคล่องชีวิตนะครับ เอ่อเส้นทาง อิหยังต่างๆนะครับ เป็นตาฮักครับการที่เฮาฮักผู้ใดสักคนเนาะพี่น้องเนาะการเฮาฮักศิลปินบ่แม่นเฮาเสแสร้งได้เด้ เสแสร้งบ่ได้พี่น้อง ถ้าคนอันบ่อันบ่ฮักกันบ่แพงกันเนาะ ฮอดบ่อยากเว้าถึงจริงๆว่าพี่น้อง บ่อยากเว้าถึงเลยนะครับถ้าเฮาอยากอันเฮาสร้างไผเฮาอัน บ่อยากเว้าถึงแต่ว่า เฮาฮักศิลปินคู่นี้เฮาอยากเว้าถึงนะครับเอ่ออยากเอ่อสนับสนุนเพิ่นจังซี่นะ เอ่อถึงเฮาบ่มีอัน เอ่อมีมาไล่มีนั่นมีนี่นะครับแต่ว่าการได้เว้าถึงการได้เว้าถึงศิลปินคู่นี้มันเฮ็ดให้เฮามีความสุขในการได้เว้าถึงนะครับ แล้วก็คนที่เขามาฟังก็มีความสุขคือกัน เออที่ได้ยินได้ฟังเรื่องที่อยากได้ยินได้ฟังจังซี่เนาะพี่น้องเว้าจากใจนะครับอ่าโดยความจากใจเฮานี่แหละครับเฮาชื่นชม เฮาชื่นชมเฮาเห็นเพิ่นอัน เฮ็ดโตเฮ็ดตนนะครับการเป็นศิลปินจังซี่เฮาชื่นชมนะครับคู่ฮักคู่นี้บ่ได้ว่าแบบ เสแสร้งอีหยังออกมานะพี่น้องเนาะเออก็ไล่ได้ทุกทุกบริบทเอ่อที่เพิ่น เอ่อ เป็นศิลปินเนาะพี่น้องเนาะไล่ได้ทุกบริบท ได้ทุกอย่างเอ่อที่มาที่ไปเพิ่นเป็นจังได ถ้าจับประเด็นจับใจความนะครับอันที่เพิ่น ไล่มื้อนี้เนาะ ครับเอ่อสู้ชีพมาแต่น้อยทั้งสองคนจนประสบความสำเร็จทั้งสองเป็นคู่สร้างคู่สมแมนนะครับเป็นคู่สร้างคู่สม เอ่อฟังคักๆมื้อนี้เออฟังคักๆเอ่อซอแอนอรดีครับซอแอน เพิ่นบอกถึงว่าถ้าพี่น้องเข้าไปเบิ่งในเพจของ ข่าวลูกทุ่งเนาะพี่น้องเนาะ เออถ้าได้ไปเบิ่งข่าวลูกทุ่ง คู่นี่คือ มีส่วน มีส่วนคล้ายกันแล้วก็มีส่วนแตกแตกต่างกัน มีส่วนคล้ายกันมีส่วนแตกต่างกัน ส่วนคล้ายกันก็คือ คู่นี้ครับศิลปินคู่นี้คือ เอ่อในครอบครัว ในชีวิตครอบครัวนะครับพ่อแม่นี่บ่ค่อยมีความสมบูรณ์ปานใด แต่ว่าก็สู้มาถึงขนาด ที่ประสบความสำเร็จได้ส่ำนี้เนาะครับเป็นเรื่องที่ น่าอัศจรรย์ใจพี่น้องเนาะน่าน่าแปลกใจน่าอัศจรรย์ใจจักโชคจักหมานส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะขนาดอัน เลขที่โรงแรมเพิ่นน่ะนะพี่น้อง หกยังอ๋อ หกเจ็ดแปดบ่ครับมันออกสี่เจ็ดแปดเนาะ เออสี่เจ็ดแปดนะครับจักปังจักดังส่ำใดครับจักเทวดาเพิ่นเพิ่นพร้อมส่ำใด ขนาดหวยก็ยังไม่ออกบ้านเลขที่เพิ่นเนี่ยเนาะ เออที่เพิ่นสิไปอันเปิดรีโรงแรมรีสอร์ทเพิ่นน่ะมันที่หกนี่เนาะพี่น้อง หก หกกันยานะครับอ่าสองงวดติดละครับโอ้ยลุงคือบ่ฮู้เนาะลุง ลุงบ่ฮู้ได้ว่าเพิ่นโพสต์บ้านเลขที่อีหยังจังใดเนาะคือบ่ว่าอันทักมาบอกกันแน่เออสิได้ไป ไปซื้อแต่ว่าก็โชคหมานกันยินดีกับ เอฟ ซี ของ เอ บี ทุกคนนะครับอืมที่โชคสีหมานก็ยินดีนำนะครับ ยินดีนำหลายๆเด้อพี่น้องเออโชคหมานก็นั่นล่ะเห็นบ่พี่น้อง เออคนคิดดีทำดีคน คิดดีทำดีคนมีความกตัญญูนะครับเออจังเป็นยังเพิ่นคือคือปังตลอดจังซี่เนาะครับ ความที่เป็นศิลปินที่ เอียงล่ะครับคิดดีทำดีนะครับการที่เฮ็ดเป็นศิลปินคิดดีทำดีแต่ว่า เอียงที่เกี่ยวกับตัวเพิ่นมันมันก็เป็นโชคเป็นวาสนาของเพิ่นน่ะเนาะครับอ่าถ้าเฮาไปแปะไป เออบ้านเลขที่เออโรงแรมที่สิเปิดก็ยังมาออกหวยอีกเนาะพี่น้องเนาะเออผู้ใดที่ติดตามข่าวได้ดี เออก็สิโชคสิหมานกันทุกคนเนาะก็ยินดีนำเด้อผู้ใดโชคสิเอ่อผู้ใดหมานเนาะพี่น้องเนาะ เออก็ยินดีนำหลายๆครับ ยินดีนำ เอฟ ซี ครับที่โชคที่มีลาภคือพลังบวกอะครับคือพลังบวกพี่น้องเข้าใจบ่เป็นพลังบวกอืมคน เอ่อ คนโบราณเขาบอกว่า เฮาคบคนแบบไหนเฮาสิเป็นคนแบบนั้นนะครับเมื่อเดียวได้ล้านวิวจันท่านจันท่าแม้ล้านวิวตอนนี้ก็อยู่ที่ เอ่อล้านห้าแสนวิวนะครับตอนนี้ก็สิมี เพิ่นก็สิปล่อยซิงเกิลอีกซิงเกิลนึงนะครับ ประมาณมันที่เอ่อเดี๋ยวสิปล่อยตามมาเนาะครับ เป็นเพลงของอันค่ายท็อปไลน์ไดมอนด์นี่นะครับเพลงของอัน เอ่ออีหยังก่อน ดอกดอกรักดงมาลาที่ร้องไว้ แต่ว่าของซอแอนสิมา cover สิมา cover แต่ว่าตอนนี้เพิ่น สิให้เอ่ออีหยังก่อนครับ จันทานจันทาทำงานไปก่อนนะครับเอ่อให้ ให้คนไปฟังเรื่องเอ่อเพลงนี้ซะก่อน เอ่อที่มาที่ไปเพิ่นเพิ่นบอกว่า เพลงของแอนบอยนี่ครับยังยัง เอ่อถ้าพี่น้องติดตามแอนบอยนะครับเอ่อฤดูกาลที่แล้วที่ผ่านมาครับแอนบอยบ่มีเพลงครับบ่ได้เฮ็ดเพลงเด้ครับ ตลอดฤดูกาลบ่มีเพลงเลย แต่ว่า ถ้าสิร้องเพลงคู่กันจังซี่ก็ต้องไปเอาเพลงของผู้อื่นมาร้องนะครับเทิงเวที แต่ว่าฤดูกาลนี้ เพิ่นมีซิงเกิลเพลงใหม่นะครับเพลง จันท่านจันทรานะครับซิงเกิลเพลงของเพิ่นที่เปิดออกไปกับ ค่ายท็อปไลน์ไดมอนด์นะครับเป็นเพลงที่สิขึ้นโชว์ในเวทีของ ใจเกินร้อยพี่น้องอืมฤดูกาลนี้เห็นแน่นอน ได้เห็น แน่นอนครับเพลงนี้สิมีโชว์หยังนะครับพี่น้องก็ถ้าติดตาม เออพูละเพิ่นเปิดฤดูกาลพูละมื้อวันที่ยี่สิบสี่กันยาครับพี่น้อง เอ่อคนทำดีมีแต่แนวดีๆแม่นครับได้พลังบวกพี่น้องก็ได้พลังบวกครับ คนเฮาถ้ามีแต่แนวดีๆเข้ากันเนี่ยมันก็มีพลังบวกไปหากัน อ่าคิดแต่ดีๆอัน อ่าคิดแต่แนวดีๆครับอ่านเว้าแต่แนวดีๆมันก็สิได้แนวดีๆมาหากันเออเฮา ฮักแพงศิลปินเฮาก็ต้องเอาความดีให้ศิลปินครับเฮาฮักแพงเพิ่นเบิ่งพี่น้องถ้าเบิ่งครับ ลืมไปลุงบ่ได้เบิ่งบ้านเลขที่ติดตามบ่อยแต่อยู่ระเบียบแล้วแม่น บ้านเลขที่โรงแรมเพิ่นพี่น้องเออเพิ่นก็โชคหมานกันไปแบบปังๆสุดๆครับหลายๆคนก็โชคหมานกันไป เออมีโชคมีลาภกันไป เออเฮาที่ นั่นละเออลุงก็ฮู้อยู่ได้ว่าเพิ่นสิเปิดโรงแรมนั่นก็ฮู้อยู่วันที่หกเพิ่นสิเปิดโรงแรมมื้อ กับซอแอนเพิ่นเพิ่นสิเปิดโรงแรมนะครับเออเปิดโรงแรมวันที่ วันที่หกที่เป็นวันเกิดของซอแอนอรดีวันที่หกเป็นวันเกิดของแอนอรดี เอ่อเพิ่นก็สิเปิดโรงแรม เอ่อที่จังหวัดมหาสารคามนะครับราคาหลักร้อยต้นๆหลักร้อยปลายๆนะครับเพิ่นว่าอืมฟังลุงฟังอยู่ เออลุงฟังเดี๋ยว <laughs> ถ้าเอามาสโลว์ให้ฟังเดี๋ยวมันสิบ่ครบชั่วโมงนะพี่น้องครับ